ประทานโทษนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เนื่องจากมีน้องๆนะครับ มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มานะครับในช่อง Zipper นะครับ Zipper Circus นะครับทาง YouTube นะครับ เออบอกว่าอยากได้ชุดตัวตลกครับ แนะนำหน่อยครับว่าจะหาชุดตัวตลกได้ที่ไหน เพราะว่าผมอยากจะได้ชุดตัวตลกไปทำการแสดง อยากได้ชุดตัวตลกนะครับ วันนี้เราจะไปตามล่าหาชุดตัวตลกกัน เราจะไปดูกันที่จตุจักรครับว่าเราจะหาชุดตัวตลกในราคาประหยัด งบ ห้าร้อย บาท เราจะมีชุดตัวตลก เป็นของตัวเองได้หรือไม่ ตามผมมาฮะ ไป ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนจตุจักรแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปที่บริเวณสวนจตุจักรเนี่ย ทางสวนเองนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้เรานะครับ สแกน อินเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตามมาฮะ และนี่คือ จตุจักรที่ดังไปทั่วโลกฮะ เอาละเดี๋ยวเราจะเดินตรงกันไป ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโครงการห้าแล้วนะครับ คือเป็นโซนเสื้อผ้ามือสองนะครับ เราจะเข้าไปสำรวจตรงนี้เป็นล็อกแรก แล้วก็เดินวนกลับมาตรงนี้ ดูซิว่าเราจะได้ของที่เราตามหาหรือเปล่านะครับ ไปตามผมมา คอสห้าร้อยบาทที่เราพูดถึงนี่ <laughs> ไม่นับรองเท้านะ รองเท้าเดี๋ยวจะใช้รองเท้าที่ร้าน อีกอันหนึ่งนะครับที่ ตัวตลกมีไม่มีก็เป็น option นะครับ นั่นคือสายเอี้ยม ให้น้องหน่อยได้ไหมครับพี่
ให้ปีใหม่ร้อยหนึ่งแล้วกัน
ไป
จัดไป
หนึ่งร้อยบาท ขอบคุณครับ หนึ่งร้อยแรก ถูกจ่ายไปกับสายเอี้ยม สีแดง หนึ่งร้อยแรกนะครับ เราจ่ายให้กับ พี่ชายสุดหล่อครับหนึ่งร้อยบาทครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ ขอบคุณครับ ไปครับ ผมยิ้มไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อก ล็อกที่เท่าไหร่ อ่า
โครงการหก
โครงการหก อ่า อยู่ที่ร้านคุณแม่นะครับ ที่คุณแม่ขายสูท เฮ้ย ราคาถูกมาก สามร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อกกางเกงนะครับ สแล็ก ราคาเดียวคือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เรากำลังดูตอนนี้ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็คือเป็นกางเกงสีขาวนะครับ เอว เรากำลังหาเอวที่ oversize เพราะตัวตลกเราต้องใส่เอวที่ใหญ่ๆแล้วก็ เดี๋ยวเขาเลิกแล้วเขาก็ถ่ายรูปแบบ แม่ผมลองสวมได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
นี่ฮะเราลองสวมไปเลยฟ้าบ เนี่ย นะได้อยู่นะ โอ้โหทีนี้เอวสี่สิบห้าเนี่ยเอวใหญ่มากนะ เอวน่าจะเท่าไหร่นะคุณแม่นี่ เอวห้าโอ้โหนี่เลยฮะ
สีแดงสวยดี
ไฮไลท์เลยจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
ก่อนใช่ไหมครับ
คุณแม่ครับ ลดได้ไหมฮะคุณแม่
ร้อยเดียวจากร้อยห้าสิบเหลือร้อยเดียวทุกตัวเลย
ร้อยเดียว
ครับผม
ท่านได้ยินไม่ผิดฮะ
จากร้อยห้าสิบเหลือร้อยเดียวทุกตัวเลย
จากร้อยห้าสิบคุณแม่บอกว่า
เหลือร้อยเดียวทุกตัวเลยครับทุกไซส์ครับ
ร้อยเดียวฮะ คือเลือกมาตั้งเยอะปั๊บเจอสีแดงปั๊บหยุดเลยนะครับ
หยุดเลยครับ
อ่ะโอเค
โอเคครับ
หนึ่งร้อยบาทที่สองครับ
หนึ่งร้อยบาทที่สอง
เมื่อกี้จ่ายไปร้อยหนึ่งแล้ว หนึ่งร้อยบาทที่สองครับถูกจ่ายให้กับกางเกง
ครับ
สีแดง ร้านคุณแม่อยู่ตรง
โครงการหกค่ะ
โครงการหกนะครับ
ค่ะ
มาตรงนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับจากร้อยห้าสิบนี่ว่าถูกแล้วนะตอนนี้เหลือแค่
ร้อยเดียวค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ร้อยเดียว ว้าว ขอบคุณครับคุณแม่ครับ โอเคครับความหวังสุดท้ายของเราในการหาชุดตัวตลกชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นคือเสื้อตามหาเสื้อกันแบบว่าหลายล็อกหลายที่มากไม่มีที่นี่คือ เจ เจ Green ครับบริเวณชั้นห้าตึกแดงเรียกว่าตึกแดงตรงข้ามกับจตุจักรนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือ เจ เจ Green ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นหน่อยกรุงเทพเขาจะรู้ว่าเป็นสถานที่ที่เป็นตลาดที่ขายขายของวินเทจ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตะเวนหากันนะครับว่า เราจะเจอเสื้อที่เราตามหากันไหมนะครับไป ในที่สุดนะเราคาดว่าเราจะพบกับเสื้อที่เราตามหากัน นี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเดินมาจนทั่วแล้วไม่มี ร้านนี้เดี๋ยวเราจะมาลื้อกัน เราจะมาลื้อกันว่าเราจะเจอไหมมา ร้านนี้เขาแนวมากนะ
สวัสดีครับตามสบายนะครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับ นี่เจ้าของฮะ
เจ้าของฮะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
วินเทจตั้งแต่หัวยันเท้าเลยฮะ
ใช่ฮะ
ชื่อร้านว่า
ninety-nine Gentleman Style ครับ
ninety-nine Gentleman Style ซึ่งอย่างที่บอกฮะ เราไปมาทั่วไปมาทุกร้านแล้วทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้ร้านสุดท้าย เพราะร้านน้องชายกูเองฮะ
ใช่ครับ <laughs> เรา collab กันเป็นประจำเลย
ซึ่งเมื่อกี้เราได้กางเกงเป็นเบสสีแดงไปแล้ว สายเอี้ยมสีแดง เสื้อจะต้องเป็นโทนสีสีปกติสีธรรมดา ซึ่งไม่ไม่ฉูดฉาดมาก เราเป็นแบบ เราเป็นตัวตลกแบบเนี้ยบๆเดือโทน เชิ้ตเชิ้ตซิโด เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ
ครับพี่
กางเกงสีแดง เสื้อเชิ้ตสีขาว แล้วก็อาจจะเป็นโบ หรือไม่ก็เนคไท อ่ะเรามาดูกัน พี่ว่า เราได้เสื้อแล้วฮะ เราได้เสื้อตัวสุดท้ายที่เราตามหาแล้ว เย่ไหมฮะ ถามราคานิดนึงฮะ
ตัวนี้นะครับ
เท่าไหร่ฮะ
เซลล์อยู่ ปกติขายอยู่ เอ่อห้าร้อยถึงหกร้อยอืม
ห้าร้อยบาทหกร้อยบาท
อันนี้มันเป็นเซลล์แบบว่าเซลล์เซลล์สต็อกค้างปี
โอ้โห ว้าว
เหลือสองร้อยบาทราคาทุนเลยตัวนี้
สองร้อยบาทราคาทุนนะ
ใช่ครับ
ไม่ว้าวได้ไงฮะเพราะว่าเราตั้งใจไว้ว่างบเราอยู่ที่ไม่เกินห้าร้อยบาท
ไม่ว้าว
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกัน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าชุดพอประกอบกันร่างกันเราเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต เก็บเงินฮะเก็บเงินฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตเก็บเงินฮะทั้งหมด
ครับ ได้ครับพี่
สองร้อยบาทฮะ
Sound right, boy.
พอครับ
เต็มตัวป่ะ
ไม่เต็มพี่
ต้องถอยใช่ป่ะ
ใช่ถอยถอยถอยไปอีก
อีกอ่ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกเลย
ออกไปเลยออกไปเลยไปไม่ใช่
ไม่ห้ามเลยนะ
นี่ไงห้ามอยู่
ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่า ประยุทธ์
ใช่
ไอ้ประทานโทษ เราก็ได้มาครับเป็นชุดตัวตลกเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวดูนะฮะ สีแดงแรงฤทธิ์ฮะ Made in ยู เอส เอ ตัวนี้สั่งตัดอยู่ที่นะฮะ James Taylor ที่รัฐนิวยอร์กเท็กซัสนะในราคาตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แต่วันนี้เราได้ราคามือสองมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยบาทครับ และเราได้นี่ครับสายเอี้ยมนะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนี่ของของแท้เลยนะครับของแท้เลยฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมีเสื้อนะครับทักซิโดในราคาสองร้อยบาท ทั้งหมดเราใช้เงินไปเพียงแค่
สี่ร้อย
สี่พันฮะ โอเคครับตอนนี้นะครับอ๋อเรามีเรามีกางเกงเรามีสายเย็นเรามีเสื้อเชิ้ตเรามีทักซิโดเรามีโบขาดอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือ
ประทานโทษ
อ้าว
โทรศัพท์เข้าครับ
เอาโทรศัพท์เข้า
ใช่ครับ
สบู่
สบาย
เอ้ย นี่มัน
อ๋อนี่อะไร
เออรองเท้าตัวตลก
อ๋อรองเท้า
คราวชู
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมาก โอเคครับทุกผู้ชมครับนะฮะก็ตอบคอมเมนต์ของน้องด้วยการไปทำ อี พี พิเศษนี้เลยนะครับว่าชุดตัวตลกเนี่ยเราสามารถหาง่ายๆใกล้ตัวแต่ดูดูดีได้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจพี่เดี่ยว ด้วยการซื้อโตเกียวพี่เดี่ยวไปกินนะครับ บอดี้แดดนะฮะอร่อยตัวพ่อบอดี้แดด <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญคือกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันอย่าลืมนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่า ประทานโทษ